เปลี่ยนทุกที่ให้กลายเป็นปาร์ตี้ได้ทันที ด้วย JBL PartyBox 520 ลำโพงที่มาพร้อมกับเสียงทรงพลังและไฟเอฟเฟกต์แบบจัดเต็ม การันตีด้วยรางวัล Red Dot Design Award 2025 และ IF Design Award 2025 แต่ก่อนจะไปรับชมฟีเจอร์ต่างๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Mahajak Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึง JBL PartyBox เรื่องเสียงเขาจัดเต็มแน่นอน โดย JBL PartyBox 520 ให้เสียงทรงพลังแบบ JBL Pro Sound พร้อมเทคโนโลยี AI Sound Boost คลอเสียงแบบ Real Time แล้วก็ปรับเสียงออกมาให้ดีที่สุด เปิดเพลงยังไงก็ได้เสียงที่เต็ม ชัด เบสแน่น ไม่แตก ไม่เพี้ยน ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ Dynamic Light Show ที่ sync ไปตามจังหวะเพลง ให้ feel แบบอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือที่พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังของลำโพง ที่เป็นพอร์ต XLR Combo Jack ที่ไม่ใช่แค่ใช้กับไมค์หรือกีตาร์เท่านั้น แต่ยังสามารถต่อ Turntable หรือ DJ Console เข้าไปได้ด้วย เหมือนยกบูธ DJ มาไว้ที่บ้านเลย นอกจากนี้ยังมีช่อง USB และ Aux In มาให้อีกด้วยครับ JBL PartyBox 520 มีน้ำหนักอยู่ที่ 25.5 กิโลกรัม แถมยังเคลื่อนย้ายไปจัดปาร์ตี้ในที่ต่างๆ ได้สะดวก โดยด้ามจับที่ยืดสไลด์ได้ พร้อมล้อลากที่ใหญ่และทนทาน มีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 400 วัตต์ ทำให้คุณยกปาร์ตี้ไปได้ทุกที่ จะพกไปทำคอนเทนต์สนุกๆ กลางแจ้ง ปาร์ตี้ outdoor หรือนั่งฟังเพลงชิลๆกับเพื่อน เสียงก็ยังเต็มสะใจ แถมยังใส่วูฟเฟอร์ขนาด 7.5 นิ้ว 2 ตัว ที่ให้เบสแน่นทรงพลัง และ tweeter dome ขนาด 1 นิ้ว 2 ตัว และถ้าอยากจะปาร์ตี้ริมสระก็ work มากๆ เพราะเขามีมาตรฐานการกันน้ำกระเซ็นในระดับ IPX4 การควบคุมก็สามารถทำได้จากตัวลำโพงเอง หรือถ้าอยากจะปรับละเอียดมากขึ้นก็ทำได้ผ่าน JBL PartyBox App ไม่ว่าจะเป็น Light Control Equalizer หรือแม้แต่ Effect Lab ที่มีลูกเล่นเสียง เพิ่มสีสันให้ปาร์ตี้มันยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาลองฟังเสียง JBL PartyBox 520 กันเลยครับ JBL PartyBox 520 มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.4 มีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 15 ชั่วโมง ด้วยการชาร์จเพียงครั้งเดียว และการชาร์จแค่ 10 นาทีก็สามารถฟังเพลงต่อได้อีก 2 ชั่วโมง ที่สำคัญยังสามารถเชื่อมต่อลำโพง JBL ตัวอื่น ๆ ที่รองรับ Auracast ได้ง่าย ๆ ขยายพื้นที่ให้ปาร์ตี้ของคุณใหญ่ขึ้นได้ โดยไม่ต้องใช้สาย บอกเลยว่า JBL PartyBox 520 ทำให้ทุกงานสนุกขึ้นได้เลยนะครับ และถ้าอยากรู้ว่าปาร์ตี้ของคุณจะมันขึ้นได้แค่ไหนก็ต้องลองด้วยตัวเองครับ โดย JBL PartyBox 520 ราคาอยู่ที่ 32,900 บาท หาซื้อได้ที่โชว์รูม Mahajak ทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ หรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ www.mahajak.com และ www.jblthailand.com นะครับ และเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อไปนั้นเป็นของแท้ก็ให้สังเกตสติ๊กเกอร์มหาจักร plus ที่แปะอยู่บนกล่องสินค้านะครับ แล้วก็สแกน QR Code เพื่อรับสิทธิประกันเพิ่มอีก 3 เดือน เป็น 1 ปีกับ 3 เดือน พร้อมเป็นสมาชิกมหาจักร plus รับข่าวสารโปรโมชั่นดีๆ และสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายด้วยครับ อย่าลืมสแกนและลงทะเบียนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโมแว่นหมดหน้าที่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ